อ๋อดูมือ
ดูมือดูมือ ก่อนไปก่อนต้องถูกต้อง ต้อง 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 ไป ไปรอขึ้นละเออน่ะโอ้แม็กยังนี่ เนี่ยยกล้อกันตรงเนี้ยดูมือดูมือฟังเจ้า ขวาขวาไปเออ
นี่นี่
ขวาดูมือมันกันขวาแหมขวาแหม
มาเลย
ตรงไปตรงไปก่อนปล่อยมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
เฮ้ย
ขึ้นซ้ายเออขึ้นซ้ายอีกซ้ายแหมซ้ายแหมปล่อยรถไหลแล้วซ้าย
อ้ายยังละก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปขอถ่ายรูปกันมา
ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
หานี่ไป
เอาโอนนางได้บอกอะไรมัน
เอาหน้าแมนออกมาหน่อยอ่ะ
วิดีโอถ่ายวิดีโอ
มาให้มาดิโกให้
อ๋อถ่ายวิดีโอเหรอ
รอดตรงมาเนี่ยรอดตรงเนี้ย
เจ้าของรถเอาหน้าโผล่มาหน่อยแล้ว
อ้าวเบาเบา
ปล่อยมันลงไป
มามา
ปล่อยลงไป
ล่อล่อไปหมุนพูดนะเฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยเดินรถเดินไป
เออรถไหลแล้วรถไหลรถไหลแล้ว
เฮ้ย
รถไหลแล้วขวา
เบาเบาเบา
เอาละบนละ มันไปได้หรอกมันต้องลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลงมาปล่อยลงมา
เอาพวงมาลัยไปใกล้ก่อน เออน่ะไปเดินหน้าไป
มา ไปแล้วพี่เฮ้ย
เออ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโย่โย่โย่ โย่โย่โย่ โย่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 สามคนได้โย่
ไอ้กานี่เคยหมดละ เอาลงไปเนี่ย
ลงไปสื่อเนี่ย
เอาพอมันไปได้ก็ฮักพยายามฮักเราให้
มามามาโย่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 
เอาโจ้ลงหน่อยเอาโจ้ลง
ฮะ
มาลองมา
เออ